นี่อะครับของแท้นะครับ คาดนานะครับ เตรียมหว่านกล้าครับผม ทำนาแบบดั้งเดิมครับ สูตรโบราณนะครับผม บ่แม่นเฮ็ดนาสิ่งคือสมัยใหม่นะครับนี่ ยังมีเหลืออยู่นะครับ การ เอากล้านะครับ เอากล้าเพื่อที่ดำนา ครับนี่พื้นที่ที่จะดำครับ อันนี้เพิ่นก็ กำลังคาดปรับพื้นเนาะครับ จากนั้นก็สิเปล่งน้ำออก เปล่งน้ำออกคาดปรับให้มันดีๆแล้วก็หว่านเนาะครับ นี่แหละครับยังหลงเหลืออยู่เด้อพี่น้องสำหรับการทำนาแบบดั้งเดิมเฮ็ดนาดำเนาะครับ นี่ โอ้งามงามครับน้ำเต็มเลยครับ นี่แหละครับทำนาแบบ โบราณโบราณเนาะครับผม เอ๊ะรถแรงครับผม รถ แห้งวะครับพี่น้องนะครับ ก่อนรถอีสมก็เกิดกับรถมู่นี่แหละครับเกิดมาก่อนครับผม